นี่ครับ มันได้จักลูกควายสาวแต่
ควายสาวท้องแรก
ควายสาวท้องแรก เพิ่นว่าได้จักเดือนแล้วเจ้าของเพิ่น
ใบผสมอยู่หน้ารถอีกอะ
อ่ะ มีใบผสมพ่อ
ก่อนตัวนี้จะได้ 4 เดือน
ผสมเทียมเหรอ
แม่ผสมเทียม
โอ้ ผสมพ่อใดอะ
เจ้าพายุอ่ะ
เจ้าพายุ
เจ้าพายุ ทั้งสองตัวติ
แม่ทั้งสองตัวเลย
โอ้
หลอดนี้ใบนี้
มีใบ มีหลอดนะครับ ผสมเจ้าพายุ โอ้ ท้ายเต็มดีครับ โคนหางใหญ่ ผู้หางสวย นี่ครับ เดี๋ยวความสูงจะวัดให้นะครับ ความสูงต้องวัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าความสูงควายต้องชัดเจนนะครับผม
รถเด้อ
ซื้อขายกับทีมงานนี้ชัดเจนแน่นอนครับผม นี่ครับ กระดูกใหญ่ดีนะครับ กระดูกใหญ่ตันดีนะครับพี่น้อง ดูครับ เดี๋ยว นี่หาง มันตื่น ตื่น เพราะมันอ้วน มันกระดูกอะใหญ่ดีนะ กระดูกก็บ่แน่นะ กระดูกใหญ่
ต้องเฝ้าดิ
นี่ครับ อ้วนตันดี
อีแค่พวกอีแค่ออกก่อนอาทิตย์หนึ่งเนี่ย แล้วมัน
นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูอ่องนะครับ หน้าเขา หน้ากับเขาสวยนะครับ ควายตัวนี้
มันเป็นควายอ่างควายลึก
นี่ครับ หน้าสวยนะครับ แผ่นหลัง กดหนามลงแน่หน่อยนึง ให้เห็นมุ้งเขามัน
เนาะ ใช่ปะ
นี่ครับ จักอ่องวะ สองอ่องใหญ่ๆ ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน อ่องที่สามโผล่บ่วะ โผล่บางๆ มันอ่องเปิ้นๆ ใหญ่ มันได้เบิ่งยาก <laughs> นี่ครับผม ตัวคู่กันนะครับ ไปเลยครับ ไปเบิ่งตัวคู่กัน ปุณณจับตัวคู่กันให้ผมนะ อันนี้ไม่ใช่ตัวคู่กันนะครับ อันนี้เขารอฟด <laughs> เดี๋ยวเราดูตัวนี้กัน
เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ดูทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวเปิดราคาแพ็คคู่ให้ฟังครับ ผสมจะ
ตัวน้อยนะ ตัวเล็ก
เพิ่นตรวจท้องไหมยัง เพิ่นยัง ท้องทั้งสองอ่ะ
ท้องสอง
ตรวจแล้วติ
แม่น ให้ตรวจแล้ว ว่าสิตรวจอีกทีกัน
อ๋อ เพิ่นว่าตรวจมาแล้ว แต่เขาต้องตรวจอีกทีเนาะ ต้องจับเขาไว้เลยแหละ นี่ครับ แพ็คคู่กันเลย โอ้ย คอตัวนี้สูง สันคอดีๆ ไว้ตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูบั้นท้ายตัวนี้ ไปดูนู่น <laughs> นี่ โอ้ บั้นท้ายตัวนี้เต็มกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ โคนหางไม่ยุบนะครับ นี่ โคนหางเต็มเลย โคนหางใหญ่ ผู้หางสวย โอ้ย มันกินมาเบิดมื้อ พามันไปหางัวมื้อนี้ กินบ่เซาซบเซาปากแล้ว บักเบียร์นะ นี่ครับผม โอ้ น่าเลี้ยงนะครับผม อ้วนดี อ้วนจำม่ำ ไปบักคอเลาะ บักคอเลาะให้อีเขียวหล่อกันเนี่ย โอ้ หน้าอกกว้างเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูแผ่นหลัง แผ่นหลังดีทั้งสองตัว เดี๋ยวให้ดูหน้าตัวนี้ หน้าตัวนี้ก็สวยนะครับ กระบาลใหญ่นะครับ นี่หน้าอกกว้าง ตัวนี้จะเขาเปิดกว้างสวยนะครับ นี่สองตัวนะครับ แพ็คคู่เปิดเท่าไหร่เสี่ยบอย แพ็คคู่เปิดเท่าไหร่
คู่เปิด12
120,000นะครับแพ็คคู่เปิด120,000นะครับ เจ้าของเขาผสมไอ้เจ้าพายุมาไว้ทั้งสองตัวนะครับ มีใบผสม มีใบมีหลอดนะครับผมนี่ มีใบมีหลอดนะครับผมแพ็คคู่120,000นะครับนี่ มาคู่กันเลยลูกแล้ว ควายออกมาจากคอกเดียวกันนะครับตระกูลเดียวกันนะตระกูลเดียวกันเนาะ
แม่นแม่นแม่นตัวคนเดียวกัน
คล้ายๆกันเลยตระกูลเดียวกันนะครับน่าจะเป็น ไอ้ลูกพี่ลูกน้องกันประมาณนี้นะครับนี่ปล่อยมันหมด นี่ครับผม นี่ โอเคครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ โทรหาเสี่ยบอยได้เลยนะครับที่เบอร์โทรเสี่ยบอยขอเบอร์โทรหน่อย
093 ครับ
093
083
083
8853 ครับ
8853นะครับ
เดี๋ยวเพิ่งไปเขาเดี๋ยวไปเอาไปก่อน
เสี่ยบอยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนละกันเนาะ ไอ้เจ้าของเขากำลังไปเอาใบนะครับ อ้วนดีครับพี่น้อง อ้วนจงมงจงม่อมเลย นี่ ตัวนี้เขาสวยอ่ะ แต่ตัวนี้ก็หน้าใหญ่ สวยทั้งสอง ให้ดูรอบๆ ก็ไม่ใช่ควายสูงอะไรมากนะครับผมเพราะว่าต้องวัดอีกทีเดี๋ยวโทรมาสอบถามนะครับเรื่องความสูง ก็อยู่ประมาณร้อยเท่าไหร่30เท่าไหร่
30ได้อยู่หรอว่าตาม30หรอ
น่าจะอยู่ประมาณ130เท่าไหร่เดี๋ยวต้องวัดอีกทีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจ ก็ โทรมานะครับ130เท่าไหร่ต้องวัดนะครับท้องแล้วนะครับ ก็แกบอกว่าเจ้าของเก่าบอกว่าตรวจท้องแล้วนะครับ มันก็ต้องตรวจท้องอีกทีนะครับผมเพราะว่า ถ้ามาอยู่กับเราเราก็ต้องตรวจท้องอีกครั้งนะครับ แต่แกก็ผสมเทียมมานะครับทั้งสองใบใบผสมมาแล้วเดี๋ยวให้ดูใบผสมนะครับ ใบได้รตัวได้ละจำได้บ่ล่ะ <laughs> ตัวเขายาวทับก่อน
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ ใบผสมมาแล้ว
ตัวเขายาวนี่ตัวพี่ตัวเขายาวอะ
นี่ครับตัวเขายาวนะครับ นี่นะครับตัวเขายาว เจ้าพายุนะครับ นี่ นะครับวันผสม
ผสมสองรอบ
ไล่เอานะครับพี่น้อง รอบแรกไม่ติดเนาะ
อืม
ผสมรอบที่สองนะครับ อันที่สองเดือนอะไรเนี่ย
เดือนสองเดือนใด
มันก็เขียนวัน ที่17ว่ะ วันที่17เดือน2เหรอหรือ2 17ก็เขียนกลับไปอ๋อ วันที่17เดือน6 2564ผสมเดือนมิถุนายน2564ผสมวันที่17เพราะว่าอันนี้เขาเขียนว่าครั้งที่2โอเค
อืม
ครับส่วนตัวเขา อันนี้เมื่อกี้ที่ผสมเดือนมิถุนายนตัวนี้นะครับ ตัวเขากว้างๆแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้ผสมทีหลังนะครับเป็นน้องนะครับ ผสมวันที่1เดือน3 1เดือน3นี่มันผสมก่อนแล้วผสมหลังวะ <laughs> เดี๋ยว
พี่กับได้อ่านนั่นเลยอย่าทักกันน้องเบิ่งนั่นแน่พี่กับ
1เดือน2อันนี้1เดือน3อันนี้ผสมที่หลังแต่อันนี้ผสมได้ผสมรอบ2ตัวได้ไม่ได้ผสมรอบ2อะ มันว่า
ตัวง่ายผสมรอบสองว่ะ
อันนี้บ่แม่นบ่สังเกตนะ
นี่
โอ้นี่บ่แม่นอันนั้นโอ้อันนี้ผสมรอบเดียว
มันผสมรอบสองนะครับ
อันนี้ผสมรอบเดียว
ผสมรอบเดียวตัวได้บ่อยนี่
อันนี้
เจ้าพายุเหมือนกันนะครับ
อันนี้ตัวน้องตัวเขาแคบอ่ะ
ตัวเขาแคบถูกแล้วนะครับตัวเขาแคบนะครับนี่
อืม
ตัวเขาแคบนะครับนี่เจ้าพายุเหมือนกันนะครับโอเคนะครับถ้าหากท่านใดสนใจควายแพ็คคู่นี้ก็120,000นะครับ ก็โทรหาเสี่ยบอยได้ที่เบอร์โทรไหนครับ
093ครับ
093
083
083
8853ครับ
8853นะครับยิ้มหวานเลยครับผม
โอ้เขินกล้อง
สงสัยกินใบกระท่อมมาหรือเปล่า
โอ
เห็นขายตาม้ทางเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่ปลดบล็อกนี่ โอเคนะครับผมถ้าหากสนใจควายแม่ลูกคู่นี้หรือมาชมตัวจริงได้นะครับที่บ้านหนองแจงน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ไอ้บอยเพื่อตัวน้อยๆนี่เพื่อมีคนอยากเอาไปเอาเปาะเดี๋ยวจักบาท จักพันหอดหมื่นบ่ บ่หอดเด้อ ไม่ขายนะครับผม แต่ถ้า หาให้ได้อยู่นะครับแต่อันนี้แกเก็บไว้เป็นแม่บล็อกว่างั้นครับ <laughs> แม่บล็อกโคตรเตี้ยเลยครับผม ควายน้อยนะครับโอเคนะครับนี่ถ้าท่านใดสนใจสองตัวนี้ก็โทรหาเสียบอลนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ